เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันกับ Company of Heroes 3 นะครับ เกม RTS ในดวงใจผมเองนะฮะก็คือมันมีภาค 3 มาแล้วนะครับ ก็คือออกมาในปีนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น beta ให้เราได้เล่นกันก่อนนะ เป็น beta ของ multiplayer นะครับ แล้วก็เป็น co-op เนาะแบบ co-op เล่นกับ AI หรือว่าจะสร้างห้องเล่นเองก็ได้นะครับ สำหรับเกมนี้เนี่ยก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันเป็นเกมสร้างฐานที่แบบยุคแรกๆอยู่เหมือนกันนะ ที่แบบสนุกมากนะครับก็คือผมชอบมากเลยนะ โอเค ในวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นในส่วนของ Custom Game กันดีกว่านะครับ มาลองดูกันนะว่ามันมีเขาเรียกว่าอะไร มีอะไรน่าสนใจสำหรับภาคนี้บ้างนะครับ เราก็จะสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่า มันจะมีห้องนะครับให้เราเข้าไปเล่นได้นะครับ แต่ในส่วนตรงเนี้ยผม จะขอไม่เล่นกับผู้เล่นนะ เพราะว่ามันด้วย ping นะครับ ก็คืออาจจะแบบ ลากหงุดหงิดได้นะครับ อาจจะเพราะว่าผมลองเล่นแล้วแหละมันก็มีการแบบลากหงุดหงิดบ้างนิดหน่อยนะครับ ในส่วนของวันนี้เราก็จะเล่นในส่วนของ Custom Game นะครับ ก็คือเป็น Creative Game นั่นเองนะครับ การสร้างขึ้นมานะครับ สร้างแมตช์ของเราขึ้นมานะครับ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะปรับได้นะครับ ก็มีการปรับได้ว่าเราจะเอาโหมดอะไรหรือว่าอะไรยังไงนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นเขาเรียกว่าไงยังมีโหมดให้เล่นน้อยนะครับสำหรับเขาเรียกว่าอะไรสำหรับ เกมนี้นะฮะเกมจริงเรายังไม่รู้นะครับว่าจะมีเท่าไหร่นะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราก็จะมา ลองสุ่ม map ดูนะลองสุ่ม map ดูเอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะ แบบทะเลทรายแน่ๆเลยดูทรงแล้วนะโอเค ใน game mode นะครับมันก็จะมีเหมือนจะเป็นโหมดเหมือนจะมีโหมดเดียวนะก็คือ Victory Point อธิบายก่อนนะครับ Victory Point คืออะไร Victory Point คือ แบบว่า ฝั่งไหนยึดพื้นที่ได้มากกว่ากันนะครับ อารมณ์เหมือน Conquest ใน Battlefield นะ ฝั่งไหน ยึด เขาเรียกว่ายึดจุดหรือว่ายึด รัศมีต่างๆ ได้มากกว่ากันเนี่ย ฝั่งนั้นคือชนะนะครับ ใครแต้มหมดก่อนนะก็แพ้ไปนะครับอันนี้ก็เป็นโหมดที่รู้สึกว่าน่าจะเป็นโหมดเด่นๆและ ในภาคนี้เราก็จะ add AI เข้าไปนะครับ add AI เข้าไป add ไป add ไปปั๊บ add ไปนะ AI ก็เราก็สามารถเลือกนะครับระดับความยากให้กับ AI ได้นะครับว่าเราเท่าไหร่เลือกประเทศให้ได้นะโอเคไปครับเราไปลุยกันเลยดีกว่าภาคนี้เป็นยังไงนะ เรามาอยู่ในเกมเรียบร้อยนะครับ ก็นี่นะ จะมี ทหารให้เรานะหน่วยหนึ่งนะเราก็ต้องสร้างก่อนนะครับดูดีว่าเราจะสร้างอะไรดี เรา support ละกันเราสร้าง เดี๋ยวนะ เราจะสร้าง เราสร้างนี้ก่อนโอ้โหคือทหารแม่งใกล้กันเลยเหรอ ไม่เป็นไร ไปเราสร้างก่อนครับแล้วเราก็เรียกทหารมาครับ เพื่อที่จะไปยึดพื้นที่นะ เราต้องกระจายไปครับไปคอยยึดจุดต่างๆนะครับ ก็ภาคนี้นะจากที่ผมเห็นนะครับ ก็จะมีเรื่องกราฟิกนะครับที่ยกระดับขึ้นมาพอสมควร อย่าใช้คำว่าพอสมควรเรียกว่ามากเลยดีกว่าอ่ะไม่เอาพอสมควรอ่ะเอามากเลยนะครับเพราะภาพมันสวยนะ สวยขึ้นเยอะมากเลย ในภาคเก่าๆนะครับ ก็ตามยุคสมัย แล้วก็เรื่องของ detail นะครับ detail ของทหารหรือว่าอะไรก็ตามแต่นี่คือค่อนข้างแบบ
Scouts have deployed into the field.
คือแบบรายละเอียดดีนะ บอกเลยว่ารายละเอียดดีนะเดี๋ยวผมจะพยายามให้ดูก่อน นะเนี่ยรายละเอียดคือดีนะ
We want is overdone.
เนี่ยครับคือรายละเอียดดีมากนะ อันนี้พูดจริงๆว่ารายละเอียดดีเลยนะภาคนี้คือดีเลย นะ
Fall in. We're moving.
มันจะมีอยู่จังหวะหนึ่งที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรชาร์จบ้าน ชาร์จบ้านแม่งโคตรเท่ คือแบบก็คือแบบบีดเข้าไปเลยนะครับแบบบีดชาร์จเข้าไป เลย ก็
Scout squad is ready and able.
คือแม่งเท่มากนะฮะ
We gotta get to
อันนี้เราก็ต้องกระจาย
capture and hold that area.
ไปก่อนกระจาย unit ไปก่อนนะครับ ก็คือไป ยึดนู่นยึดนี่ก่อนเนี่ยแต่น่าจะได้ตีกันแหละฝั่งนี้โอ้หรือว่า map สวยนะผมว่า map สวยเนี่ย detail map สวยเลยครับ เหมือนเราได้บวกแล้วเราบวกแล้วเรากันก่อนเรากันก่อนโอเคเราเอาพวกเรามา เขาใส่แล้วครับเขาใส่แล้วครับ เหมือนเขามีปืนกลหรือเปล่าใครมีปืนกลน่ะ อ๋อเป็น engineer ที่มีปืนกลนะครับโอเคเราต้องตลบหลังเราต้องตลบหลังเราต้องยิงตอนนี้เราโล่งไปโล่งไปโล่งไปกลับเข้ามาก่อน โหแล้วไปยืนประจันหน้ากันอย่างนี้เดียว ฮัลโหลเพื่อน AI ช่วยหน่อยครับ ช่วยหน่อยครับ
Starting work on the ASC.
ตอนนี้เรานี่ครับ detail ยิงกันนะโอ้ โห
We've lost the scout squad.
โอ้โห โอเคครับแล้วยืนยิงกันอยู่อย่างเงี้ย
We've lost the scout squad.
ยืนยิงกันอยู่อย่างเงี้ยอ่ะ ทำไมเรายิงหมดแล้วมันไม่เลื่อนไม่ลดเลยวะโอเค นี่ฝั่งเราก็ตุยไปแล้วครับหมดแล้วหมดแล้วปะหมดแล้วปะฝั่งเราทหารฝั่งเราน่าจะหมดแล้วหรือเปล่า เหมือนจะหมดแล้วนะ โอเคเรา
We've lost the scout squad.
อันนี้นะครับก็จะเป็น Special Operation นะครับเราก็สามารถอัพได้นะว่าเราจะเอาอะไรนะครับ ส่วนตัวผมก็จะเอาเป็นระเบิดทิ้งทุ่นระเบิดอันนี้แล้วกันแต่ว่า อ่ะเป็นทิ้งทุ่นระเบิด
Artillery batteries have smoke shells ready to provide cover.
มันก็ต้องเขา เรียกว่าอะไรเก็บนะครับเก็บไปเรื่อยนะเล่นไปเรื่อยแล้วก็เหมือนแบบสร้าง object เรื่อยๆมันก็จะค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเป็น XP เนาะมันเป็น XP ของเรานะโอเค ตอนนี้คือ เราต้องเอารถไปช่วยครับเราเอารถไปแว้นดีกว่าไปสัก2คันไหม
ASC upgraded, Commander.
อ่ะ 2คัน2คันนี่เพื่อนเราก็เอาไปแล้ว อันนี้โอเคเราผมว่าจะอัพเป็น Air Support Center นะครับใน ตานี้ก็อัพเป็นตรงนี้ เราจะ Air Support ไปครับ Air Support ไปครับ อ่ะ Air Support ไปครับ เราโยนครับเราโยนครับ มาแล้ว Support เราครับเครื่องบินลำเบลเลอร์เลยนี่เป็นไง เป็นไงเจ็บไปดิ โอ้โหเราไม่ตายด้วยนะ ไม่ตายไปนะประเด็นนะ โอเคครับเราเอารถไปแว้นก่อน โอเคเราฝั่งนี้ฝั่งนี้เฮ้ยเรายึดฝั่งนี้ ไปไปไป
Quarter-ton truck fueled up and ready.
ไปรถ 2คันไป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  ไปไปไปอย่าให้มันยึดได้ นี่ครับเราเอารถไป
Point us at the enemy.
รถอะผมว่ามันพังง่ายไปนิดนึงนะเอาจริงๆแต่ก็นะมันก็ยังดีครับทหารราบเราก็สามารถแบบต่อกรได้ดูดิ แม่งยิงชุดเดียวก็คือหายไปเกือบครึ่งข้อแล้ว เราถอยก่อน เราต้องไปฝั่งนี้ ลุมอันนี้ก่อนลุมอันนี้ก่อนลุมอันนี้ก่อน
Grenades, TNT, and our 4x4 has been knocked out.
โอ้โห มันมี RPG มันมี RPG แล้วก็คือเนี่ยครับ AI เขาไม่ใช่ AI เขาเรียกว่า unit นะมันมีเขาเรียกว่าอะไรค่อนข้างครบเครื่องนะครับคือภาคนี้คือครบเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบ หน่วย RPG ที่จะมีเป็นทหารเขาเรียกว่าทหารแบบทหารราบทั่วไปที่คอย support ด้วย ในชุด unit นั้นนะครับซึ่ง มันก็ดีนะเพราะว่าถ้าเรามีแต่แค่พวกแบบ AI เขาเรียกว่าอะไรพวก unit ที่เป็นบาซูก้าหรืออะไรพวกเนี้ย มันก็จะเป็นแบบเหมือนตัวตายง่ายอ่ะมันจะเป็นตัวตายง่ายเราต้องสร้าง unit เพิ่มอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็จะเปลืองหน่อยๆนะมันก็จะเปลืองนิดนึง โหไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวว่ะ สร้างอะไรเพิ่มได้ไหม Molotov เหรอไม่ใช่ โอเคเราสร้างอันนี้ขึ้นมาครับ เป็นอะไรอะ Weapon Support Center อ่ะ รถจะพังแล้วถอยก่อนได้ไหม ออกจากรถไหมออกจากรถไหมพี่
Point is being lost.
ออกจากรถไหม พี่ไม่ออกด้วย พี่ใส่เกียร์เลย พี่ใส่เกียร์หมาเลย พี่ใส่เกียร์หมาเลยครับ พี่ใส่เกียร์หมาเลยครับ โหแม่งมาพอดีเลย
Sector gone.
โหมันมาพอดี เลยเครื่องบินมันอ่ะ
We must take it back.
ดีนะเรากลับทัน ตอนนี้คือฝั่ง AI ไม่ลดเลยนะครับตอนนี้ <laughs> ก็คือไม่ลดเลยนะ AI โอเคฝั่งนี้คือยังไงยิงได้ไหมฝั่งเนี้ย เราต้องเอาเน้น support แบบเน้นป้อมไอเขาเรียกนะ ปืนลูกน้อยหนาไปยิงนะ ปืนอะไรวะลูกน้อยหนา แล้วปืนโคกปืนโคกนะปืนโคกยิงเข้าไป มันจะมีคนอยู่ตรงนั้นไหมไม่มีแล้วมั้ง ว่าโดนสอยก่อนแน่ดูทรง ครับเราต้องเอารถไปซ่อมก่อน Engineer ซ่อมรถได้ป่าวะ <laughs> ซ่อมได้ป่าวะ โอเค เราจะลง ลงตรงไหนดีอะ โอ้ยหนักแน่นว่ะ ลงหนักแน่นว่ะเอาลงแม่งตรงนี้แหละเอาไป
Smoke screen on your mark.
ลงมาครับ หนักแน่น ฝั่งนี้ลงยัง ลงไปยังวะ ไม่โดนเลย เรียบร้อยตายหมดวะ
We must pull this back. We're down to 300 points.
มันเป็นระเบิด smoke ปะวะ อ๋อ smoke โอ้โหกูนึกว่าระเบิดไอ้นี่ยังไม่ได้อ่าน แย่มาก เราต้อง support ครับเรา support เพื่อน support เพื่อน คือไปเราไป เน้นสาย support ครับตานี้ ปัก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 โอ้โห แม่งไปเองยิงว่ะ อย่างเวียวเลยอ่ะ
Motorized. A fuel point is being seized by the enemy.
โหคือ เขานัวมากตรงนี้นัวมากคือผมอยากไปช่วยเขานะแต่ว่า
Let's get rolling, boys.
ก็คือแบบไม่ไหวจริงๆอ่ะ อันนี้อะไรวะ
Where to, sir?
เข้ามา track อ่ะ
An officer's joining us.
น่าจะได้เหมือนกัน
Look busy.
อยากไป
One of our sectors is now in enemy hands.
ช่วยเขา Bazooka Squad เนี่ยที่ผมบอกนะ Bazooka Squad โอเค
M1918 automatic rifles will be distributed imminently.
เราต้องเน้นทหารราบนะครับซึ่งตอนนี้รถถังผมก็ยังแบบ เขาเรียกว่าอะไรยังไม่สามารถเลยนะสักนิดเดียวมันซ่อมยังไงวะมึงช่วย
Advance to new position. Let's advance.
ซ่อมให้กูหน่อยเถอะ
Keep an eye out for Jerry.
ซ่อมได้ปะ ซ่อมไม่ ได้ด้วย
Grab that engine, boys.
Bazooka Squad is equipped and ready.
คือผมก็ ไม่รู้ผมว่าจำไม่ได้อะอ๋อมันต้อง ใช้ไอ้นี่ปะวะไอ้นี่ซ่อมหรือ
Waiting orders, sir.
เปล่า
Let's tackle the Germans. Let's move out.
เป็นตาแล้วนี่เป็นตา อ๋ออันนี้อัพมาเมื่อกี้มันคือเป็นตานะ ยังไงดีเนี่ย เอามาไว้ฝั่งนี้ก่อนละกัน เราย้ายก่อนย้าย unit ครับ ไว้ไหนดีวะไอชิบหายเอ้ยไว้นี่แล้วกันอะ เผื่อแบบยังยิงได้อะ
Double time, soldier.
โอเคครับเราหน่วย
Deploying engineers now.
solid เราพร้อมแล้ว เรามาช่วยมาช่วยมาช่วย มันยิงกันอยู่ตรงไหนอะ นี่เสียง ใกล้มากเลย
We have smoke screens ready to deploy.
เรา support เพื่อนครับ support เพื่อนไป ยึดฝั่งนี้ได้ปะ ยึดฝั่งนี้ดีกว่า
BARs have been distributed to our riflemen.
โอเค
We got the goal.
ซ่อมครับซ่อม มันต้องใช้หน่วยซ่อมมาซ่อม สมเหตุสมผลนะ อุ้ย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 ฝั่งนี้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 ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับทุกคน
We can't stay here! On that target!
บาซูก้าโดนครับ บาซูก้าโดนอุ้ยไอ้เหี้ย sniper ไหนวะ น่ะถอยก่อนถอย
Krauts just wiped out a bazooka squad.
ก่อน ถอยก่อนเลยถอยก่อนเลย ถอยก่อนเลย ถอยก่อนเลยถอยก่อนเลย
That's a go, boys!
ยิงเข้าไป เราหาที่กำบังครับเรายืนโล่งเกิน อย่ารถถังมา
Come on!
รถถังจริงๆนะ ไปครับไปครับไปครับ
Weapon crew taking
เราต้อง โอบครับต้องโอบมันต้องโอบมัน เข้าข้างหลัง โอเคตอนนี้รถเต็มนะครับเอารถโอบหลังด้วยไป โอเคเรากำลังสร้างไอ้นี่รถนะครับเขาเรียกว่าอะไร
Let's tap scouting ahead. He says we'll fix
เรียกว่าฐานรถละกันอะเรียกง่ายๆฐานรถ เราเหลือ85 AI แม่งไม่ลดเลยเนี่ยแม่งเหลือ5แม่งมี500เหมือนเดิม คือไม่รู้จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน ไม่รู้จะพูดยังไง
Only 75 points left for us. Here we go.
ตึงเกินอ่ะ ตึงเกินไอ้มันตึงเกินว่ะ กูยังสร้างไอ้รถไอ้ฐานรถไม่เสร็จเลยแม่งจะแพ้อะไรชิบหาย
Patched up. Repairs complete. 4x4 is advanced to new position. Motor pool is up and running.
เสร็จแล้วกูมีรถถังแล้วมึงรอแป๊บนึงได้ไหมอย่าเพิ่งแพ้ได้ปะ
Scouting ahead.
อย่าเพิ่งแพ้ได้ปะขอร้องแล้วเพื่อน เรื่องการยึดเราก็แบบยึดโหดอยู่นะ เราก็ตึงอยู่เหมือนกันอะ
Jerry's got a nice little nest egg.
นับยึดไป
Scouting ahead.
หรือว่าฝั่งนี้อ่ะช่วยยิง อ่ะช่วยยิง มีใครตรงไหนอีกไหม ตรงนี้อ่ะ เราก็ละเลงเลยแล้วกันอ่ะ ละเลงไปเลย เฮ้ยมันหนีว่ะมันหนีว่ะมันรู้ว่ะมันหนีว่ะ ละเลงไปเลย หนอหนอ
This is our last stand. We only have 50 points left.
คือฟิลเหมือนว่าแม่งยิงเราแม่งยิงไม่ค่อยแม่นอะ ยิงนะเว้ย โอเค คือแบบ กูอยากให้แม่งลดสักหนึ่งอะมันจะประสบความสำเร็จมากเลยเว้ยยิง แม่งมีบาซูก้าปะวะ เฮ้ย ถอยยังเร็วถอยอย่าง เร็ว
We've lost a squad of riflemen at the front.
อ๋อมึงยังหมุนนี่กันเนาะ ไอ้ชิบหายมึงยังหมุนนี่กันเนาะไอ้เหี้ยเมื่อกี้เห็นรถถัง เอาแม่งดิรถถังอะเอาแม่งเลย นอนเนาะ หน่อยปล่ะ หน่อยปล่ะ
Call everyone back.
ก็วัดกันไปเลยวัดกันไปเลย
We're down to 10 points.
ก็วัดขอทำลายก่อนทำลายมัน เนาะเนาะบอกเลย ไปยิงเอายิงอัดหน้าตัวเองชิบหายเอ้ยยิงติด <laughs> ยิงติด เนินไอ้เปรต
The enemy is stealing our munitions point.
อัดเข้าไปเหยียบแม่งได้ไหมเหยียบแม่งเลยเหยียบแม่งเลย เราแพ้ครับเรียบร้อย จบ เหยียบแม่งเลยเรียบร้อย <laughs> โอเคก็แพ้นะมันไม่ลดเลยนะครับ อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อ damage เอ้ย damage เราก็เยอะอยู่นะว่าไม่ได้ damage เราเยอะอยู่นะครับ เฮ้ยเราเยอะอะไรเนี่ยเราฆ่ารถไปได้เราทำลายรถได้คันหนึ่ง อ่ะก็เยอะอยู่นะ damage เยอะอยู่ เอาละครับก็จบไปที่เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ Company of Heroes นะครับในเวอร์ชัน beta นะก็สำหรับใครที่อยากลองเล่นนะครับก็เข้าไปใน Steam นะแล้วก็พิมพ์ค้นหาไปเลยนะครับ Company of Heroes แล้วมันจะอยู่ข้างล่างนะครับไอ้ที่ว่า ขอลองเล่น beta แล้วอย่างขอสิทธิ์การเข้าถึงอะไรสักอย่างกันแหละนะก็ลองไปเล่นกันได้นะครับลองไปเล่นกันดูได้สำหรับ Company of Heroes ภาค 3 นะครับเกมก็จะวางจำหน่ายในเดือนกุมภาเนาะนะในเดือนกุมภาก็ ภาคนี้ยังไงก็เล่นนะครับเป็น RTS เขาเรียกว่าอะไรเกม RTS ในดวงใจเลยนะต้องเล่นนะครับ อ่ะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย